สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 4 มกราคม 2566 มาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมเดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 3 กันก่อนนะคะ สำหรับของวันที่ 3วันที่ 3 นะคะ ผลที่ออก 6 ตัวก็คือ 461521 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตารางกันเนาะ สำหรับ 4 นะคะ 4 มาตัวเด่นเนาะ ตัวที่แอดทำเครื่องหมายเอาไว้นะคะ ก็คือเด่นสุดในตาราง 4 มานะคะ 6 มา 1 มา 5 มาตัวเด่น 2 มาแล้วก็ 1 มา ตารางมา 6 ตัวนะคะ แตกอีกแล้วนะคะ พี่ๆจ๋างวดที่แล้วก็แตก 6 ตัวเลยนะคะ สำหรับตัวที่แอดจับคู่เนาะ ล่างของ 6 ตัวก็คือ 46 46 มาตัวที่แอดกลับหัวคู่กับ 49 นะคะ แล้วก็ สำหรับสายวิ่งสายรูดแอดเน้นไปที่ 4 เนาะ มาใน 4 นะคะ ล่างของ 6 ตัวเนาะ แอดสรุปหมดนะคะ ทั้ง 6 ตัว 5 ตัว 4 ตัวนะคะ 3 ตัวบนเราเหมือนกันเนาะ แต่ว่าล่างเราไม่เหมือนกันนะคะ ล่างของ 6 ตัวก็คือ 61ล่างของ 5 ตัวก็คือ 61 ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ 61 ก็มาในตารางนะคะ พี่ๆจ๋า อันนี้ก็เข้าตารางเนาะ46 46 มานะคะ 61 เข้าตารางนะคะ แล้วก็ล่างของ 5 ตัวล่างของ 4 ตัวก็คือ 15 15 มาเข้าตารางนะคะ ส่วนบน 512 5 มา 1 มา 2 มา มาทุกประตูอีกแล้วนะคะ พี่ๆจ๋า มาอีกแล้วนะคะ แตก 6 ตัวอีกแล้วเนาะ แตก 6 ตัวนะคะ แตก 6 ตัว ตารางสุดปังมากเลยนะคะ พี่ๆจ๋า แต่ว่าตัวเจาะแอดมาแค่ล่างของ 6 ตัวเนาะ จับไม่ถูกเลย แต่ว่า ของงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้ววันที่ 30 แอดก็มา 6 ตัวเหมือนเดิม มาเหมือนเดิม มาทุกประตูเลย วันที่ 30 เพราะว่าเราหยุดปีใหม่ไปเนาะ แล้วก็เปิดมา เป็นอีกของเดือนนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ แอดก็พยายาม ทำให้ดีที่สุดเนาะ แต่ถ้าวันไหนพลาดก็อย่าว่ากันนะคะ แนวทางเนาะพี่ๆจ๋ามีเข้ามีหลุดนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อของวันที่4นะคะ อย่าลืมนะคะถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม ID Line ด้านบนเด้อที่แอดเขียนวางไว้นะคะสามารถแอดมาแล้วแจ้งแอดด้วยเนาะเข้ากลุ่มแนวทางเข้าฟรีนะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็บอกด้วยนะคะ แอดแจ้งด้วยเนาะว่าถ้าแอดมาเป็นสมาชิกเดียวกันบ้านเดียวกันขอให้มีรูปโปรไฟล์ที่ชัดเจนนะคะพี่ๆจ๋า เพราะว่าแต่ละวันนี้แอดโดนอะไรมั่ง หลายๆอย่างนะคะถ้าแบบไม่ชัดเจนนะคะ สมาชิกบ้านเดียวกันต้องชัดเจนนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับตารางตัวเด่น ในวันนี้นะคะ แอดก็จะมี0 3 6 หรือ9นะคะ5 7แล้วก็8นะคะ เด่นของแอดนะคะพี่ๆจ๋าทำไมทำออกมาแอดได้แต่5แต่5ก็มาทุกรอบเลยนะคะระวัง5รอบนี้เหมือนกันนะคะระวัง5เด้อ ระวัง5มาอีกนะคะ สายวิ่งสายรูด6 6 5 5 5มาทั้ง2สูตร3สูตรเลยนะคะพี่ๆจ๋า5กับ6แอดเน้นไปที่6แล้วกันนะคะถ้าใครชอบ5ก็ตาม5เหมือนเดิมเด้อพี่ๆจ๋า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะ สำหรับ6 60 63 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะพี่ๆอย่าลืมเนาะ65 69นะคะ สำหรับ5นะคะ5แอดก็จะมี50 53แต่ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะสามารถจับในตารางได้นะคะเผื่อพี่ๆอาจจะดวงดีเนาะ ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะพี่ที่จะเรื่องแบบนี้บางทีแอดจับให้ไม่เข้านะแต่ว่า เผื่อพี่ๆ FC จับเข้านะคะ50 53 57 58นะคะส่วนแนวทางในชุดกันนะคะแนวทางในชุดกันแอด มี30 73 09 86 นะคะ อ่ะทีนี้มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะพี่ๆจ๋าไม่ต้องตามแอดทุกตัวนะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูเนาะถ้ามีตัวที่ชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ แนวทางก็หลายตัวนะคะพี่ๆจ๋าแอดก็จะมาเน้นให้อีก6คู่เนาะ หลายตัวแต่เน้นไป6คู่นะคะ ตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะมี65แล้วก็69แล้วก็อย่าลืม63นะคะ63นี้เป็นตัวเด่นของเรา ตัวเด่นในวันนี้ก็เด่นเหมือนกันนะคะ6365หรือ95อันนี้ระวัง99ด้วยเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะพี่ๆจ๋า6กับ9ตัวเดียวกันก็ระวังด้วยนะคะระวัง9ส่วนในหลัก5เนาะ ส่วนเด่นในหลัก5แอดเน้นไปที่53 57ส่วนในชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่30 86หรือ89นะคะ ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะถ้าใครไม่ชอบจับในตารางนะคะ3ตัวก็เช่นกันเนาะเดี๋ยว3ตัวแอดไปจับให้ในกลุ่มนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ